ข่าวเด็ด789 บูมเด็กเซียนชี้แจงซันแบ็คถอนชกมวยรอบปูนเสือ บูมเด็กเซียนได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าเด็กกลับโคราชไปเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม ไม่ได้อยู่ฟิตซ้อมที่ค่าย ไม่ได้อยู่ในการดูแลของผม ผมจึงต้องถอนออกจากการแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ เพื่อรักษามาตรฐานและชื่อเสียงของค่ายไว้ครับ ถ้าฟิตซ้อมไม่เต็มที่ และไม่ได้อยู่ในการดูแลของผม กลัวว่าขึ้นไปชกแล้วจะโชว์ฟอร์มออกมาไม่ดี ขอบคุณครับสองคมล่าแค้นเหนือธรณีชูโลงเจ็ดสีสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ได้คิวขึ้นล่าแค้นไอแบทแมนเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขเป็นคู่เอกนำรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมนี้ณเวทีมวยช่องเจ็ดสีพร้อมโดยคู่มวยรอบปูนเสือสายเออีก 2 คู่แฟนมวยคอยติดตามกันได้ True4u เรตติ้งกระฉูดขึ้น top ที่ศึกมวยมันวันศุกร์ซึ่งถ่ายทอดสดเป็นประจำทางช่อง True4u 24 ในเวลา 18 นาฬิกาเรตติ้งกระฉูดทะยานขึ้นรายการมวยถ่ายทอดสด top 3ของประเทศอย่างเป็นทางการ หลังจากล่าสุดนัดเบิร์ดเดย์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาขึ้นไปสูงที่สุดถึง 0.829 สร้างความปลาบปลื้มใจให้กับทีมงานศึกมวยมันวันศุกร์เป็นอย่างมาก พร้อมยืนยันจะรักษามาตรฐานและพัฒนารายการมวยให้ดียิ่งขึ้นไปอีก พร้อมขอบคุณแฟนมวยที่ช่วยเป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมาฉลามหวดเพชรผู้ไทยถูกคู่ถูกเวลาศึกสิงห์มาวินวันพุธที่ 28 ตุลาคมนี้ณเวทีมวยราชดำเนิน จัดเอาไว้อย่างน่าดูน่าติดตาม คู่เอกฉลามพลันชัยแลกเดือดเพชรผู้ไทยศิษย์สารวัตรเสือในพิกัด 127 ปอนด์คู่รองซีอุยสิงห์มาวินดวลโชคดีหนุ่ยกาแฟโบราณในพิกัด 118 ปอนด์พร้อมด้วยคู่มวยที่น่าติดตามอีกหลายคู่แฟนมวยห้ามพลาดเพชรสมานแขนไม่หักขอสู้ต่อ หลังจากที่โดนบุญหลงคลองสวนภูรีสอร์ทเตะเข้าที่แขนจนแพ้น็อกยก 2 ล่าสุดเพชรสมานสอสมานกาเมนเผยตนมีอาการแขนบวมปวดเป็นอย่างมาก จึงได้เป็นเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ปรากฏว่าผลเอ็กซเรย์ออกแล้ว กระดูกไม่หักไม่แตกแต่อย่างใด แต่มีอาการกล้ามเนื้ออักเสบรุนแรง ขอเวลาพักรักษาตัว และจะกลับมาทำการฟิตซ้อมสู้ใหม่อีกครั้งอย่างแน่นอนไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน